อ่าสวัสดีนะครับ จากที่พี่เอกลักษณ์นะครับอ่าเขาทดสอบแอร์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ ไปนะครับเขาไปเที่ยวสามวันนะครับเขาเอ่อเปิดนอนอย่างเดียวเลยนะครับสามสิบชั่วโมงกว่าๆนะครับที่เขาใช้ได้นะครับเขายังเหลือมาใช้ที่บ้านอีกนิดนึงนะครับแล้วค่อยหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันบ้างนะครับว่า แอร์เรานะครับติดตั้งเหมือนกันนะครับขนาดแบตเนี่ย ประมาณเดียวกันนะครับประมาณสองร้อยแปดสิบแอมป์หรือสามร้อยแอมป์นะครับเราจะมาดูกันว่า จะใช้แอร์ตัวนี้ใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับตอนนี้ อาจจะเราหันให้ดูนะ อ่าตอนนี้แบตของเรานะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด โวลต์นะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าแบตของเราเนี่ย ชาร์จเต็มที่แล้วเนี่ยจะใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับเราจะกดนะครับ run time ใหม่นะครับ run time ใหม่นะเดี๋ยวเราจะเปิดแอร์เราจะกด run time ดูนะครับว่า เราจะใช้ คืนนี้เราใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับ อ่านะครับตอนนี้ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เวลานะครับสองทุ่มยี่สิบนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดแอร์กันดูนะครับ เราจะตั้งเหมือนพี่เขาเลยนะครับก็คือยี่สิบห้าองศานะครับ อ่าเปิดแล้วนะครับเราจะตั้งไว้ที่ยี่สิบห้าองศานะครับ เอายี่สิบหกแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ อ่าแอร์เปิดแล้วนะครับ อ่ายี่สิบหกองศานะครับเราตั้งไว้นะครับยี่สิบหกองศา นะครับ โอเคเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากด reset ตรงนี้นะครับ อ่า run time ใหม่ให้เป็นศูนย์ศูนย์นะครับ อ่านี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าประมาณแปดโมงนะครับยี่สิบเราค่อยจะมาปิดดูนะครับ อ่าตอนนี้พอ คอมทำงานเนี่ย โวลต์มันก็จะลงนะครับ อ่า แอร์ก็เปิดแล้วนะครับเย็นสบายนะครับหน้า หน้านี่เอ็นเย็นสบายเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าเอ่อ แอร์ตัวนี้จะใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับว่า จะเหมือนที่พี่เอกลักษณ์เอ่อทำรีวิวไว้ไหมนะครับแบตเราจะได้ถึงเขาไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคไป มาดูนะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับแปดโมง สิบกว่านาทีสิบกว่านาทีแล้วนะครับจะมาดูครับตั้งแต่ที่เราเปิดไว้เมื่อคืนนะครับตอนประมาณสองทุ่มยี่สิบนะครับ <laughs> นั่นไงว่าแล้วหายกันไปไหน <laughs> แอบนอนอยู่ในรถนี่เอง เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแบตตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เอ้ยกี่โวลต์นะครับ อ่าเดี๋ยว มาดูกัน คุณแม่แอบมานอนกับคุณลูก อยู่ในรถนี่เองว่าไอ้เชียวหายไปไหนนะครับอ่าตอนนี้นะครับ รันมาแล้วประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงห้าสิบสองนาทีนะครับ แบตเหลือ ยี่สิบหกจุดสี่ โวลต์นะครับอ่า เราเปิดทั้งคืนนะครับเมื่อคืนนะครับที่ยี่สิบหก ที่ยี่สิบหกองศา นะครับนี่ที่ยี่สิบหกองศา อ่าหนึ่งคืนผ่านไปนะครับ ประมาณสิบชั่วโมงนะครับสิบชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับ ก็แบตเหลือยี่สิบหกกว่าๆนะครับเดี๋ยวเราจะปิดแล้วก็ พรุ่งนี้คืนนี้เราก็จะมาเทสอีกหนึ่งรอบนะครับอ่าผ่านไปแล้วสิบชั่วโมงนะครับ ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมนะครับเหมือนพี่ที่พี่เอกลักษณ์บอกนะครับว่าเราเปิดแอร์ยี่สิบหกองศานะครับใช้แอร์อย่างเดียวนะครับไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับเปิดอย่างเดียว run ไปเรื่อยๆนะครับไฟอื่นเราไม่ได้ใช้นะครับเราจะลองดูว่ามันใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณสิบกว่าชั่วโมงนะครับสิบประมาณสิบชั่วโมง นะครับสิบชั่วโมงนะครับเดี๋ยวคืนนี้มาลองเปิดอีกหนึ่งคืนครับว่าจะได้อีกเท่าไหร่นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกัน มาครับทุกคนนี่ทรงผมใหม่ วันนี้เราจะมาทดลอง นะครับเปิดแอร์คืนที่สองกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับคืนที่สอง อ่า ยังไม่ได้ทำเลยนะครับแอร์ไม่ได้เปิดเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดูนะครับ เปิดแบตก่อน นะครับ ปึ๊บ เปิดไว้ก็ได้ อากาศมันระบาย โวลต์ตอนนี้ครับอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหก นะครับแบตยังเต็มอยู่นะครับแต่ว่าเราจะไม่ค่อยใช้อันนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่า แบตเนี่ยตรงพวกนี้มันจะไม่ค่อยเสถียรนะครับให้เราจะดู ที่โวลต์เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดแอร์กัน นี่รีโมท เหมือนเดิมนะครับย้ำเหมือนเดิมนะครับ เปิดที่ยี่สิบหกองศานะครับ นี่ยี่สิบหกองศา นะครับ ตอนนี้ประมาณประมาณสองทุ่ม ยี่สิบนะครับสองทุ่มยี่สิบนะครับอ่า ตอนนี้ ก็รันเวลาต่อจากเมื่อวานนะครับก็คือประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับในในอันนี้มันจับไว้นะครับสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับพรุ่งนี้เช้าประมาณแปดโมงยี่สิบหรือประมาณแปดโมงครึ่งเราก็จะมาปิดกันนะครับว่าจะไปดูกันว่าเราจะเหลือ จำนวนโวลต์ประมาณเท่าไหร่นะครับอ่ะคืนที่สอง มาดูกัน อ่าตื่นเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณแปดโมงสิบห้านะครับ อ่าเราก็จะมาปิดแอร์กัน อืม เย็นฉ่ำเย็นฉ่ำ เอ่อปิดแอร์ปิดแอร์ ครับ ปิดแล้ว โวลต์ที่เหลือนะครับผ่านไป ยี่สิบสามชั่วโมงห้าสิบสี่นาทีเกือบเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ยังเต็มอยู่นะครับแต่ถึงบอกแล้วนะครับว่าผมจะไม่ค่อยดูตรงนี้เท่าไหร่นะครับก็จะดูตรงโวลต์เป็นหลักนะครับ อ่า ผมก็จะใช้จนถึงประมาณ ให้เหลือประมาณยี่สิบสามนะครับก็จะชาร์จใหม่นะครับแต่ว่าเรามีเวลาทดสอบคืนนี้อีกหนึ่งคืนนะครับเพราะว่าคืนวันเสาร์เราไม่อยู่นะครับ ก็จะดูว่า คืนนี้นะครับ เปิดจนถึงเช้าเนี่ยได้อีกกี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะเปิดเร็วๆเลยนะครับสัก ทุ่มหนึ่งเราก็จะเปิดเลยนะครับพรุ่งนี้เช้าประมาณ เจ็ดแปดโมงเราก็จะมาดูกันนะครับว่าแอร์มันจะตัดไปไหมนะครับ แต่เราจะพยายามไม่ให้มันตัดนะครับเพราะว่า ถ้าแอร์ตัดแบตมันตัดเนี่ย มัน มันมันไม่ดีครับเพราะว่าเราต้องมา spark นะครับ บี เอ็ม เอส มันจะตัดนะครับมันจะตัดหมดเลยนะครับแอร์มันจะใช้เอ้ย ระบบไฟมันจะใช้ไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมา spark แบตขึ้นมาใหม่มันไม่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอีกทีนึงนะครับตอนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราประมาณทุ่มหนึ่งเราจะมาเปิดใหม่นะครับอ่าก็ดูนะครับ ยี่สิบสาม นะครับประมาณยี่เกือบเกือบยี่สิบสี่นะครับนะแล้วก็มาปิด ก็เหมือนเดิมนะครับย้ำเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่พี่เอกลักษณ์รีวิวนะครับ เราเปิดแอร์ที่ยี่สิบหกองศาตลอดทั้งคืนนะครับไม่ได้ใช้ไฟ อันอื่นร่วมนะครับ ก็เปิดแอร์อย่างเดียวนะครับยี่สิบหกองศา เปิดเฉพาะกลางคืนอย่างเดียวนะครับตอนนี้ทดสอบนะครับกลางคืนอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะทดสอบกลางวันลองดูบ้างนะครับว่าจะใช้ได้ประมาณกี่ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็นอีกทีนึงนะครับ มาครับ วันนี้จะเป็นคืนที่สามนะครับที่เราจะมาเปิดแอร์กันนะครับ เดี๋ยวให้ลูกหมาอยู่ด้วยกับคุณแม่นะครับเพราะว่าเพิ่งไปเล่นกันมา เปิดไฟก่อน โอเค อ่าเปิดอันนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิในรถนะครับประมาณ สามสิบหก จุดสอง นะครับ เราจะมาเปิดแอร์กันนะครับอ่า เปิดแอร์ อ่า ตอนนี้แบตอยู่ที่ ยี่สิบหก จุดสาม โวลต์นะครับ เหมือนเดิมนะครับเปิด ยี่สิบหก องศาเหมือนเดิมอ่ะอ่าตอนนี้ก็เปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนี่คุณแม่คุณลูกนอนสบายเลยเย็นสบายนี่ คุณแม่นะครับ
มีรถตู้
เวลาที่เรา run มาแล้วนะครับ ยี่สิบสามนาชั่วโมงนะครับกับ ห้าสิบแปด นาทีนะครับ แล้วเราก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับอ่าตอนนี้ไอ้ขีดมันก็เริ่มลงแล้วนะครับ ตอนนี้โวลต์มันก็เริ่มลงจากทีแรกนะครับ เพราะว่าเครื่องคอมคอมแอร์มันทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเช้านะครับ
ไม่ไม่ไม่
แล้วเราก็จะมาดูว่าเปิดไปกี่ชั่วโมงนะครับ
เจอกันที่สนามบินไง
เป้าหมายของผมนะครับ ประมาณ สามสิบ กว่าชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับการเปิด สาม คืนสบายๆนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ แบตจะหมดไหมนะครับ กับ สาม คืนนะครับ
กลัวว่ามัน
จะลองดูนะครับว่าเราเปิดแอร์สามคืนเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยสามคืนสี่คืนเนี่ยมันจะเปิดได้ไหมโดยที่ไม่ต้องชาร์จอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันครับ
โอเคค่ะ
คุณแม่บ๊ายบาย คุณลูกขอบ <laughs> โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันครับ อ่าเช้าวันที่สามแล้วครับ แอร์เปิดอยู่นะครับ ตอนนี้ประมาณ เจ็ดจะเจ็ดโมงแล้วนะครับหกโมงเกือบจะเจ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ไอตัว run time นะครับ run เวลาไปแล้วกี่นาทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับตัว run time run ไปแล้วนะครับสามสิบหกชั่วโมงนะครับ แบตเหลือ ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะตอนนี้มันก็เริ่มลงแล้วนะครับ อันนี้บอกไปทีแรกนะครับ ว่าตามที่พี่เอกลักษณ์รีวิวนะครับ เราจะเปิดแอร์ที่ ยี่สิบหก ชั่วโมง เอ้ย ยี่สิบหก องศานะครับ ตลอดทั้งคืนนะครับ ไม่มีการใช้ไฟใดๆนะครับ เราจะมาดูว่าเอ่อแอร์ตัวนี้กับแบตประมาณ สามร้อยสิบ แอมป์หรือว่าประมาณอ่าประมาณ สามร้อยสิบ แอมป์นะครับ ที่ผมสั่งมานะครับ จะใช้แอร์ตัวนี้นะครับ เป็นแอร์ ยี่ แอร์ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย จะใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ run มาแล้วนะครับ โดยที่ไม่ได้ชาร์จเลย ไม่ได้เติมไฟเข้าไปเลยนะครับ ก็คือใช้แอร์อย่างเดียว เปิด ยี่สิบหก องศาเฉพาะกลางคืนนะครับ เฉพาะช่วงกลางคืนก็จะเปิด ช่วงประมาณ สองทุ่มถึง แปดโมงเช้าแล้วก็เมื่อเมื่อคืนก็จะเปิดทุ่มหนึ่งนะครับ เกือบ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 ทุ่มนะครับ จนถึงเนี่ยตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ run ไปแล้ว สามสิบหก ชั่วโมงนะครับ ก็ตีซะว่าถ้าเราไปเที่ยวแคมป์เนี่ย สามคืนเนี่ยสบายโดยที่ไม่ต้องเปิดไม่ต้องใช้ไฟอะไรเลยนะครับไม่ต้องใช้ไม่ต้องเติมไฟไม่ต้องไม่ต้องชาร์จไฟอะไรเลยนะครับ เปิดแอร์นอนสบาย สาม คืนนะครับ กับแบตเต็มๆนะครับ สามร้อยสิบ แอมป์นะครับ ผมคิดว่า เขาน่าจะใช้ได้อีกหนึ่งคืนนะครับ ถ้าเปิดแบบนี้นะครับ อีกสักหนึ่งคืนเนี่ยได้แน่นอน น่าจะได้นะครับ น่าจะได้โดยที่ แอร์โวลต์เนี่ยน่าจะลงอีกนิดอีกนิดนึงนะครับ แต่ผมจะพยายามไม่ให้เขาลงไปที่ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ก็คือ ยี่สิบสาม โวลต์เนี่ยก็จะหยุดแล้วก็เติมชาร์จแบตเข้าไปใหม่นะครับ ก็ถือว่าการ test ครั้งนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นผลที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่าผมก็คิดไว้ว่า สาม คืนเนี่ย ถ้าได้ สาม คืนได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่าไปเที่ยวเต็มที่ผมก็ สาม คืนเนี่ยก็ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่า จะไปอยู่ที่ที่ไม่มีไฟสามคืนเนี่ย คงเป็นไปได้ยากสำหรับผมนะครับ ก็โอเคครับก็จบ การรีวิว แอร์ DC ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับกับแบตเตอรี่รถยนต์ สามร้อยสิบ แอมป์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถามว่าตอนนี้แบตยังเหลือไหมแบตยังเหลือครับ ผมคิดว่าคืนนี้ได้อีกหนึ่งคืนนะครับ แต่ผมไม่อยู่ก็เลยไม่ได้รีวิวแล้วนะครับ ก็สบายๆครับประมาณ สี่ คืนนะครับ โอเคงั้นก็บ๊ายบายนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อที่พี่เอกลักษณ์หรือว่าถ้าใครอยู่แถวปทุมก็ติดต่อที่พี่ป๊อปนะครับ พี่ป๊อป Camper Van นะครับ พี่ป๊อป Camper Van ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมใส่เฟซไว้ให้นะครับ พี่ป๊อปคนนี้นะครับ นี่ติดต่อได้เลยว่าผมติดผมติดตั้งกับคนนี้นะครับ บ๊ายบาย